สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่องชายส ชายสะหวันเนาะ มื้อนี้พามาสวนเนาะ เดี๋ยวเราสิพาเลาะชมบรรยากาศสวนมันเนาะ มื้อนี้สิมาก่นมันเนาะ นี่เนาะเราสิให้เบิ่งบรรยากาศก็สิมียางพาราได้กับแล้วก็มันเนาะ ปลูกควบคู่กันไปเนาะ ปลูกก้นเอาแล้วก็ทดแทนเนาะ นี่ตัวนี้ก้นแล้วก็ปลูกทดแทนไว้ขวัดมือต่อไป ก็สิมีหลายหลากหลายเนาะ นี่ก็เป็นหมากหุ่ง นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นมะเขือ เขือพี่น้องเนาะ นี่สวนมันเฮาเอง นี่ก็เป็นข่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่าก็สิมีกอหน่อไม้พร้อมเนาะ นี่ นี่ก็เป็นเถียง เถียงเนาะ ที่พัก นี่ก็สิมีแต่มันต้นเนาะแถวนี้ นี่ยางพาราเนาะ หากระปลูกได้ประมาณสาม สามเดือนเนาะ มีต้นน้อยต้นใหญ่นี่ บางต้นก็ใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิพาลงมาเบิ่งอยู่นี่สิเป็นหนอง หนองแล้วก็สิปลูกข้าวพร้อมอยู่นี่เนาะ นี่ บรรยากาศไล่เลย นี่นี่สิลามข้าวใส่เนาะ ตามมันสิเป็นหองเนาะ นี่ เป็นหองเป็นห้วยว่าสิมีมันแหน่ข้าวแหน่เนาะ หลายหลายอย่างเลยอยู่นี่ อยู่นี่ก็สิมีผักบงมีฮอดหมักเพชรพี่น้องเอ้ย นี่ เพชรก็มีเนาะ นี่สิเป็นสวนมันต้นมาเบิ่งทางนี้เนาะ ผักก้านจองก็มี มื้อนี้ก็เข้ามากลมันเนาะมื้อนี้ บรรยากาศก็ร้อนมื้อนี้ร้อนแต่เช้าเลยหาก็หกเจ็ดโมงเนาะ เจ็ดแปดโมงเนาะ ร้อนล่ะ